สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับนักแสดงสาวแอฟทักษอร และพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ทั้งคู่ก็ชัดเจนในความสัมพันธ์กันทั้งคู่ เวลาที่สาวแอฟโพสต์รูปในไอจีเมื่อไหร่ที่หนุ่มนนกุลว่าง ก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์ทันที หยอกกันไปมาน่ารักมากๆ ก่อนหน้านั้นก็ได้โพสต์ภาพโปรโมทซีรีส์ที่ทั้งคู่ได้แสดงด้วยกัน ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ดัดแปลงมาจากซีรีส์เรื่องดังของจีน ที่เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์แห่งปีกับเรื่อง หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ที่มียอดคนดูในจีนสูงถึง 6,380 ล้านวิว ยอดเข้าถึง #FindYourself มากกว่า 16,000 ล้านครั้ง และยังเป็นอันดับหนึ่งของซีรีส์ที่มียอดวิวสูงที่สุดของแพลตฟอร์มในขณะนั้นอีกด้วย โดยบอกเล่าเรื่องราวความรักสามคนสามมุมมอง ไม่ว่าจะผ่านชีวิตมาเท่าไหร่ แต่พวกเขาก็ยังคงตามหานิยามความรัก และคนรักในแบบฉบับของตัวเอง เพื่อเติมเต็มให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ พร้อมลงจอตอนแรก 18 ธันวาคมนี้ทางช่อง GMM 25 แค่ภาพโปรโมทซีรีส์ของเรื่องก็ทำเอาขนลุกแล้ว สร้างความฟินให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมาก และกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากเช่นกัน เรียกได้ว่าหากลงจอเมื่อไหร่เรตติ้งกระจุยกระจายแน่นอน ล่าสุดทางด้านของสาวแอฟทักษอรได้โพสต์รูปพร้อมแคปชั่นว่า แชร์กันหน่อยค่ะว่าปีใหม่นี้คุณจะให้แบรนด์แทนใจเริ่มต้นปีใหม่ไปด้วยกันนะคะ และทางด้านแฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากอาทิเช่น ปีใหม่นี้อยากได้ยินข่าวดีจากแม่แอฟและพ่อชานนท์ค่ะ ขอให้ปีใหม่นี้ได้เห็นคุณแอฟใส่ชุดเจ้าสาวเช่นกัน รักนนแอฟ ปีใหม่นี้อยากได้ยินข่าวดีๆ จากคุณแอฟกับนนกุลค่ะ เมื่อไหร่หัวใจดวงน้อยจะเปิดกว้างๆสักทีนะ ปีใหม่นอกจากให้แบรแทนใจยังมีคำว่าแต่งค่าแบบนี้ไหม มาก่อนแฟนเขาดีใจมากๆ 5555 นนกุลฉันขอบ้างนะฉันไม่เคยทันเธอเลยจ้ะ เรียกได้ว่างานนี้มีแต่คนเชียร์ให้แต่งเลยค่ากันทั้งนั้นเลย ไม่รู้ว่าแม่แอฟจะอ่านคอมเมนต์ไหมนะ แฟนๆเชียร์ขนาดนี้ต้องรีบแล้วล่ะจ้า